ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับความโดดเด่นหรือคำจำกัดความเฉพาะครึ่งเดือนแรกนะครับระหว่างวันที่ 5 ตุลาคมจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 มีครบหมดเลยตั้งแต่เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 นะฮะถือว่าจะมีให้กับทุกๆเลขตามปีพศเกิดของท่านนะครับใครเกิดพศที่ลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับก็ไปดูเลขนั้นเลยนะฮะเป็นคำจำกัดความสั้นๆหรือการทำนายดวงแบบสั้นๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นดวงโดยรวมโดยเฉพาะปากแรกเท่านั้นนะครับไม่ได้เจาะจงลูกดวงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าพร้อมแล้วขออนุญาต intro มา ย้ำไว้ก่อนนะครับว่าดูตามปีพศเกิดนะฮะท่านเกิดพศลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ชมเลขนั้นยกตัวอย่างเช่นเกิดปีพศ 2563 ให้ชมเลข 3 นะครับถ้าพร้อมแล้วเข้าใจกฎกติกามารยาทเรียบร้อยแล้วเราเริ่มต้นกันด้วยเลข 0 ครับคุณศูนย์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับถือว่าเหนื่อยนะฮะแต่ก็ยังดีเพราะว่าอาจจะมีเสียงหัวเราะนะฮะมีคนเข้าหามาบ้างแต่สุดท้ายคุณก็ยังมีเรื่องของการบั่นทอนจิตใจกำลังใจหรือว่าเหนื่อยกับคนรอบข้างคนรอบกายบ้างเล็กๆน้อยๆรู้สึกมันเหนื่อยเท่านั้นเองแต่ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตเพียงแต่ว่าคุณยังคงมีเรื่องกังวลนั่นเองนะครับต่อกันด้วยคุณก้าวนะครับก็จะเหนื่อยกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องคุณแฟนลักษณะแบบนั้นก็ยังคงทำให้เหนื่อยแล้วก็เครียดด้วยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงระวังเรื่องมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับนะหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับกับคนใกล้ตัวให้ระวังมากๆเพราะช่วงนี้ดวงของคุณก้าวอาจจะมีเรื่องของความใจร้อนอยู่เป็นเนืองๆนั่นเองครับ ต่อกันด้วยคุณ8นะครับคุณ8จะมีเรื่องของจิตใจไม่โอเคสักเท่าไหร่น้อยอกน้อยใจนะรู้สึกเซ็งๆแต่ถามว่าความเซ็งความเบื่อความนอยนะฮะหรือความน้อยใจเนี่ยยังคงมีเสียงหัวเราะนะฮะให้กับตัวคุณเองและบริวารยังคงมีเรื่องอาหารการกินมีเรื่องพูดคุยสนุกสนานยังคงมีความสุขแต่บางครั้งแอบน้อยใจไม่ได้นั่นเองนะครับคุณ8ต่อกันด้วยคุณ7นะครับนะช่วงนี้คุณ7กำลังใจไม่โอเคเลยนะครับเรียกได้ว่ามันเหมือนน้อยๆเซ็งๆเบื่อๆถอนหายใจวันละ10รอบอะไรลักษณะประมาณแบบนั้นเพราะมันไม่ค่อยมีโอกาสหรือว่ามีกำลังใจเข้ามาบางครั้งบางท่านอาจจะทะเลาะกับบริวารคุณแฟนก็ได้นะครับหรือว่าเหนื่อยใจกับคนที่อยู่ในปกครองนั่นเองครับจนทำให้คุณ7นั้นค่อนข้างจะเบื่อๆเซ็งๆไปไม่ถูกเช่นเดียวกันนะฮะเอาเป็นว่าหมอเบิ้ลเป็นกำลังใจให้กับคุณ7ทุกๆท่านละกันนะครับคุณ6นะครับคนรักจะเข้าหามากแต่ถามว่าเข้าหาบางครั้งนะฮะทำให้คุณนั้นเหนื่อยนะเหมือนกับว่าเราทำอะไรมากมายไม่ได้กระดิกตัวนิดหน่อยก็ไม่ได้นะฮะก็เขาก็จะเข้าหาเราจนทำให้รู้สึกบางครั้งเหนื่อยเซ็งแต่ถามว่ามีอะไรไหมไม่มากครับเขาเข้าหาดีกว่าไม่เข้าหานะจ๊ะส่วนเรื่องการงานก็อาจจะเยอะขึ้นนะฮะมีงานเข้ามาให้หนุนให้หนีให้ทำมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นเพียงแต่ว่างานที่รับผิดชอบนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเครียดมากมันมีปัญหาก็จริงแต่แก้ไปได้ครับ ต่อไปคุณ5นะครับให้ระมัดระวังเรื่องการงานและความรักนะครับจะมีอุปสรรคหรือไม่ราบรื่นนั่นเองอยู่ๆก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ๆก็เจอปัญหาเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรก็เป็นไปได้คุณจะต้องเข้าไปจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองในช่วงต้นเดือนนี้นะครับรวมถึงความรักด้วยนะบางทีบางครั้งเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็งอนเราน้อยใจเรานั่นเองนะจนทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจขอเป็นกำลังใจให้กับคุณ5สู้ๆนะครับไม่มากไม่มากเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายผ่านไปได้ต่อไปด้วยนะครับคุณ4นะฮะในช่วงต้นเดือนนะครับเรียกได้ว่าเหนื่อยแล้วก็ต้องทำก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่เขามอบหมายมาหรือความรับผิดชอบของเราก็ต้องทำไปนู่นมานี่ไปทางนั้นอย่างนี้เหนื่อยพอสมควรเพียงแต่ว่าไอ้การเหนื่อยอาจจะมีโชคมาหนึ่งๆก็เป็นได้นะครับการเงินนะอาจจะไม่ค่อยดีโดนเต็มๆในเรื่องการเงินนะฮะแต่ก็แค่เป็นการกังวลเท่านั้นนะครับกังวลที่ว่ามองเห็นแล้วว่าอนาคตการเงินคุณจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นแต่ก็กังวลไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้กดดันตัวเองอยู่นะครับต่อก็ด้วยคุณ3นะฮะคุณ3นี่เหนื่อยมากนะครับที่สำคัญที่สุดการเงินทำไมมันรั่วขนาดนี้นะฮะที่สำคัญเลยยิ่งกว่าการเงินรั่วก็คือเงินมันไม่ค่อยเข้านั่นเองนะครับมันมีความทุกข์ก้อนใหญ่หรือความกังวลอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับตัวเองก็กดดันตัวเองแล้วการเงินหรือว่าอุปสรรคต่างๆก็จะเกิดขึ้นด้วยเรียกได้ว่าบางครั้งบางท่านบางคนก็จะเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องจนทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับต่อกันด้วยคุณ2นะฮะคุณ2นะครับในช่วงนี้ดีนะมีผู้ใหญ่เข้ามาคอยดูแลจากที่ว่าหรือว่าเหนื่อยก็ตามนะฮะแต่ก็นิดหน่อยไม่เยอะนะเป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับคุณแฟนเนาะแต่ไม่เยอะครับนิดหน่อยเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเราทำใจได้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นสุดท้ายคุณก็จะไม่มีอะไรเลยเพราะเขาให้ใจกับคุณนั่นเองนะครับและท่านสุดท้ายเลข1คุณ1นะฮะให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับอาจจะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องให้คิดให้เครียดและที่สำคัญที่สุดคือผู้ใหญ่จะนำความเหนื่อยความเหน็ดมาให้กับเรามีปัญหากับผู้ใหญ่ทะเลาะกับผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วผู้ใหญ่จะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งนั่นเองแหละครับอ้าวเรียบร้อยรวดเร็วงดงามนะฮะถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับโดดเด่นนะฮะหรือว่าคลิปโดดเด่นในช่วงปักแรกก็คือตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ใครเป็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่าตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกหรืออยากระบายเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวหมอเบิ้ลจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe 3 ช่องทางนะครับ1แฟนเพจ Facebook 2 คือ YouTube Channel และ 3 คือ IG Instagram นะฮะทั้ง 3 ช่องทางชื่อเดียวกันหมดครับดูดวงโหราปัณยิ้มสำหรับวันนี้หมอเบิ้ลขอบพระคุณมากๆที่ติดตามชมคงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ